ค่ะ อันนี้เป็นระบบรากนะคะ รากทะลุถุงแล้วค่ะ ต้นนี้ราคา 500 บาทนะคะ ความสูงประมาณ 45-50 เซนติเมตรนะคะ ระบบรากแน่นนะคะ ลำต้นนะคะ ทรงพุ่มแล้วค่ะ ปลูกได้ทั้งกลางแดดจัดนะคะ แดดที่แดดจัด 100% เลยทุกพื้นที่ทั่วไทยนะคะ สามารถปลูกได้ลงดินและก็จัดไว้ในกระถางเป็นไม้ประดับที่ปลูกหน้าบ้านหรือว่าหน้าสวนหย่อมได้ค่ะ สวยงามมากๆ รับประกันความสวยทุกต้นค่ะ ส่วนเราคัดให้ทุกต้นลูกค้าไม่เลือกเองเราเลือกให้ก็รับรองว่าสวยแน่นอนค่ะสำหรับต้นนี้นะคะ เราเตรียมจัดส่งให้ลูกค้าค่ะ ค่ะไปแพ็คกันเลยค่ะ ต้นนี้นะคะมีขนาดลำต้นอยู่ที่ กลืนต้นแล้วนะคะตำแหน่งที่เสียบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 22 นะคะ 22 มิลลิเมตรหรือ 2 เซนติเมตรนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงและสวยงามมากค่ะ เราสวนเรานะคะเป็นสวนที่ เสียบยอดขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นราคาของเราเนี่ยก็เลยจะดูว่าไม่แพงเลยจริงๆสำหรับต้นไม้ไซส์นี้ราคานี้นะคะ ซึ่ง 500 บาทเนี่ยเรารวมค่าจัดส่งทั่วไทยแล้วค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถทัก inbox เข้ามาได้เลยค่ะ สวยๆอย่างนี้นะคะ ปลูกหน้าฝนนะคะ เดือนแห่ง ปลูกหน้าฝนนะคะ ค่ะ เดือนพฤษภานะคะ เป็นเดือนแห่งการเพาะปลูกที่ดีที่สุดค่ะ เพราะว่ามันจะมีอากาศที่ไม่ร้อนจัดจนเกินไปสำหรับต้นไม้ที่ปลูกใหม่นะคะ เขาก็จะโตไวมากๆค่ะเราสามารถลงดินได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะเบาบับซาด่างไซส์ 500 พร้อมส่งให้ลูกค้าแล้วค่ะ หลังจากที่ลูกค้าได้รับ tracking number นะคะ ทุกวันที่เราจัดส่งสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงเย็นเราจะแจ้ง tracking number ให้ลูกค้าค่ะ เพื่อให้ลูกค้าตรวจเช็คสถานะสินค้าของตัวเองได้ว่าอยู่ตรงไหนจุดไหนนะคะ ประมาณ 1-3 วันค่ะ ต้นไม้จะจัดส่งถึงหน้าบ้านคุณทั่วไทยค่ะ เราขนส่งเอกชนนะคะ รับประกันสินค้าเสียหายระหว่างการขนส่ง 100% ค่ะ